ครับผมโดนเหล็กนะครับ นี่นะครับ นี่ แปด อาร์ เราโดนเหล็กเสียบนะครับผม งานเข้าเลยนะครับ ยางใหม่เข้ามาแล้วครับทุกท่าน นี่นะครับ ตัวเปล่า SURIYA Channel นะครับทุกท่าน โดนครับ โดนเหล็กไปหนึ่งครับผม นี่นะครับก็ได้เปลี่ยนเสร็จแล้วครับ อยากเส้นเก่านะครับผมนี่นะครับ เหล็กน้องเสียบเข้านะครับ ยางเส้นใหม่ ก็ ยางในประเทศนี้ไม่ได้มียางในนะครับผม มีแต่ยางเส้นเดียวนะครับแล้วก็ ปั๊มลมเข้าอย่างเดียวนะครับผม เสียแปด แปดอาร์ผมโดนเหล็กเสียบแล้วครับ ยังคาอยู่เลยนะครับผมท่าน ไปเย็ดไปที่กระตัน
מה זה?
ไปที่
פטיש?
เป็นกระตัน
וואלה, לא, אני לוקח זה, אני תעשה.
อ๋อตัวสี่สองโอเค
כן, אני עושה טוב זה.
อ๋อโอเคโอเค เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ช่างมาคนนึงครับแล้วก็ตัวนี้มันจะไป เอาไป แบบว่าเอาไปเอาไปไปปูข้างข้างในนะครับผมนะครับเหล็กนี้เสียบยาวเลยนะครับผม ก็เสร็จแล้วครับผม เอ็ดกับ ช่างมันครับคนเดียวครับผม ไถสวนใหม่ครับใส่สวนใหม่นะครับผม มีเจ็ดร้อยไร่นะครับ ตอนนี้เราช่างมันกำลังเอ กำลังจดนะครับจดทะเบียนรถนะครับผมแล้วว่า งานเรียบร้อยนะครับ รถอ่ะ <laughs> ถอยมาจดนะครับจดทะเบียนนะครับผมเราจดรหัสรถนะครับผม ว่าทุกสิ่งทุกอย่างต้องนะครับต้องจดละเอียดครับผมรถ ยี่ห้ออะไรนะครับต้อง จดเอานะครับ แล้วก็ไปเบิกเงินที่ บริษัทเรโมเช่นะครับผม โทดาโทดาโทดา เปิดจวดแล้วคุณ ไปแล้วครับโอ้ยจม <laughs> นี่นะครับผม เปลี่ยนมาเรียบร้อยนะครับผมเสียตังค์ไปอีกแล้วนะครับ โอ้โห ไปจวดเลยนะครับ ช่างมาคนเดียวครับผมผมก็เลย ต้องเปลี่ยน คู่ครับ โอเคครับทำงานก็ได้เลยครับผม เพราะว่าเหล็ก เหล็กแหลมครับผม นะครับเหล็กแหลมๆนะครับ แทงเข้าไปใน ยางเลยครับผมเพราะว่ายางเช่นนี้มัน มันไม่มียางในนะครับผมมันแค่ ทาอะไรทาตัวที่เหนียวๆนะครับผมติดไว้ตรงขอบนะครับแล้วก็ สูบลมเข้าไปนะครับผมอัดเป็นลมขึ้นก็แล้วนะครับผมแค่นี้นะครับผม ไม่ได้มียางในนะครับ ทั้งสองสองฝั่งเลยนะครับผมยางเส้นใหญ่ยางเส้นเล็กนะครับถ้าโดนเหล็กนี่คือทิ้งเลยนะครับทุกท่าน นะครับ ยังไงก็ขอขอโทษขออภัยนะครับลมนะครับผมลมแรงมากครับ โอเคครับไปทำงานเลยเลยครับผม นี่นะครับผม พอได้ขึ้นมาก็นี่นะครับ โอ้นะครับผมสวน สวนมันสวนสวนสวนใหม่นะครับผมก็ต้องระวังนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าเหล็กอยู่ตรงไหนนะครับผม ซึ่งเหล็กเขาเอามา ตอกอะไรอยู่ที่สวนนะครับก็ไม่รู้นะครับผม ก็โดนไปหนึ่งแผลนะครับผม ยางเก่ามันก็เอาไปเปลี่ยนนะครับไปเปลี่ยนหรือไปอุดอะไรเอานี่แหละครับผมแล้วก็เสร็จแล้วก็จะนะครับหรือว่าจะเป็นเขาจะเอาไป ทำเป็น ที่เบิกตังนะครับเบิกตังของกาเลโมเช่นะครับผมเป็นบริษัทใหญ่นะครับเบิกตังก็ กะมีมีแผลมีอะไรก่อนนะครับ ครับผม เนี่ยเตือนเข้ามานะครับ ล้อขึ้นมาแล้วนะครับผม นะครับก็เป็น ขึ้นมานะครับเป็นระบบของ จี พี เอส นะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะไปดูตรงที่ มันเตือนมาเมื่อกี้นะครับผม เข้าไปตรงนี้นะครับ เมนูนะครับผมเข้ามาตรงที่ ขีดสามนะครับขีดสามก็เข้ามาตรงที่รูปกุญแจนะครับผม เราไปดูกันนะครับว่ามันจะมีอะไรที่เตือนมาหรือเปล่าครับกลับไปดูตัวนี้นะครับผม นี่นะครับผมขึ้นมานะครับ โอ้โห ตัวนี้ก็เป็นน่าจะเป็นระบบของ จี พี เอส นะครับผมทำงานนะครับ นี่นะครับผมเป็นน่าจะเป็นรหัสรถนะครับหรือว่าเราใส่รหัสไม่ไม่ตรงนะครับ ก็จะเตือนมานะครับผม ตัวนี้ก็เป็นรูปของเบาะนั่งนะครับผมนี่นะครับ เบาะที่ผมนั่งนะครับผม ถ้าเรานั่งไม่ถูกที่มันก็จะเตือนอยู่นะครับผมถ้าเรานั่งถูกมันก็ จะไม่เตือนนะครับผมนี่นะครับ แล้วก็ผมจะลบทิ้งนะครับผมนี่เป็นรูปขยะนะครับนี่นะครับผม เข้าไปนะครับแล้วก็กด ตกลงนะครับโอเคนะครับผม นี่นะครับ ก็ยังไม่ นั่นเลยนะครับตัวนี้บอกยังแม่เลยโอ้ไปแล้วครับผม นี่นะครับถ้าเรา น้ำหนักเออเราเรานั่งไม่ถูกที่มันก็เตือนอยู่นะครับผม มันก็มาพร้อมมาเต็กนะครับผมมาเต็กนะครับผม เป็นสวนใหม่นะครับ เหยียบเหล็กเข้าเลยนะครับผม สวยเลยครับวันนี้ โอเคครับทำงานแล้วครับทีนี้ครับผม นี่นะครับทุกท่าน ก็จะไถระเบิดดินแบบนี้นะครับผม ว่าเราจะปลูกนะครับปลูกข้าวบาเล่นะครับทีนี้นะครับผม นะครับ ปลูกข้าวบาเล่ในปีนี้นะครับผมหลังจากที่ปลูกมันฝรั่งเสร็จนะครับ โดนซะแล้วนะครับวันนี้นะครับผม น่าจะหกพันเจ็ดพันบาทบ้านเรานะครับผมล้อข้างหนึ่งนะครับ ข้างหน้านะครับผมไม่รวมข้างหลังนะครับข้างหลังข้างหลังนี่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับผม น่าจะหกพันนะครับผมน่าจะหกพันเช็คนะครับ หกพันเช็คนี้ก็อยู่บ้านเราก็จะประมาณก็ โอ้โห น่าจะหกหมื่นนะครับผมเพราะว่ายางเส้นใหญ่ข้างด้านหลังนะครับผม ด้านหน้าจะไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะครับ ด้านหน้าก็ประมาณห้าหกพันนะครับผม สวนใหม่ก็โดนเลยครับผมไถสวนใหม่ก็โดนเลยนะครับ เราไม่รู้ครับว่าเหล็กมันโผล่ขึ้นตรงไหนนะครับ มันดีครับผม ระบบรถไถในประเทศนี้นะครับผมถึงยางรั่วไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเขา มีงบให้เรียบร้อยนะครับผมบริษัทนะครับ ยางแตกหรือว่ายางรั่วยางอะไรมันก็เปลี่ยนได้หมดนะครับผม แต่ว่าไม่ไม่ยุ่งยากนะครับผมแบบเอาเงินเบิกเงินบริษัทมาเปลี่ยนก็เรียบร้อยเลยนะครับทุกท่าน ไม่เหมือนบ้านเรานะครับบ้านเราก็ต้องจุกเออเอาทุนของตัวเองนะครับผมเนาะ มาเปลี่ยนเองนะครับ โอเคครับทุกท่านครับเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่นะครับทุกท่าน ฝากกดติดตามให้กำลังใจช่องบ่าว SURIYA Channel ด้วยนะครับผม วันนี้โดนเหล็กไปหนึ่งแผลนะครับผมเสียตังค์ไปเลยนะครับ ทำไงได้ครับก็ไม่อยากจะให้มันรั่วนะครับผม นายจ้างก็เข้าใจนะครับผมเพราะว่าเป็นสวนใหม่นะครับไม่ใช่สวนเก่าสวนเก่านี่ก็ เราก็ต้องดูเรารู้นะครับผม แต่สวนใหม่เราไม่รู้นะครับเพราะว่าเราเพิ่งเพิ่งจะมาเตรียมเป็นสวนเป็นครั้งแรกนะครับผม เราไม่รู้ว่าเหล็กอยู่ตรงไหนครับนายจ้างก็รู้นะครับผม เพราะว่ามันเคยโดนมาครับผมเพราะว่า ไถสวนใหม่นี่ประจำครับผมแตกประจำนะครับเพราะว่าเราไม่รู้นะครับผม ว่าเหล็กมันอยู่ตรงไหนนะครับ ซึ่งเราจังเรายังไม่ได้มาเปิดมาเปิดที่ไงครับดูนะครับผมเห็นไหมครับ มันจะเป็นหญ้าอยู่เลยนะครับผมมันไม่รู้กี่ปีกี่ปีนะครับผม มันสะสมเหล็กไว้ข้างล่างนะครับไม่รู้นะครับผม โอเคครับคุณท่านเดี๋ยวเจอกันที่ใหม่นะครับสวัสดีครับผม